เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องเมียชังพลั้งท้องของสามีใจมาร แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta เซ็นชื่อตรงนี้ครับ คุณสร้อย ทนายประจำบริษัทของสามีของเธอ ชี้บอกให้เซ็นชื่อของเธอบนใบหย่า วันนี้ของเธอคงมาถึงแล้วสินะ สร้อยกัญญาไม่เสียเวลาคร่ำครวญ เพราะมันคงถึงเวลาของเธอแล้วจริงๆ เสียงปลายปากกาที่ขีดลงบนกระดาษใบนั้น มันบาดลึกลงไปในหัวใจของเธอ สร้อยกัญญายิ้มให้กับคุณทนายวัยเกือบหกสิบปี ที่ได้ทำหน้าที่ อย่างเต็มที่ของท่านแล้ว แม้ว่าท่านจะทำสีหน้าไม่สบายใจ เพราะเมื่อตอนที่ท่านมางานแต่งงานของสร้อยกัญญากับสังคมชาญ มันเป็นบรรยากาศที่อบอวลเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก แต่เวลานี้ผ่านไปเกือบสามปีแล้ว มันเป็นบรรยากาศที่สุดแสนจะกดดันและหดหู่ใจ เขาแปลกใจเล็กน้อยที่สร้อยกัญญาไม่ได้ฟูมฟายเสียใจ ทั้งๆที่เธอแทบจะไม่มีอะไรติดตัวของเธอไปเลย แม้แต่สินสอดทองมั่น แม้จะรู้มาว่าสร้อยกัญญามีธุรกิจที่ทำอยู่กับครอบครัว แต่มันก็ไม่ได้มีมากมาย ไม่ได้มีมากเท่าครอบครัวของฝ่ายชายแต่ประการใด ขอบคุณที่เสียเวลามานะคะ หญิงสาวใบหน้าสะสวย ระบายรอยยิ้มที่เต็มอยู่ใบหน้า และยกมือไหว้คุณทนาย เธอหันหลังกลับ แปลกนะ มือของเธอเริ่มสั่น ปากของเธอก็เริ่มสั่น เธอเริ่มน้ำตาคลอ จมูกก็เริ่มตีบตัน ใช่ น้ำตาแห่งความเสียใจมันตีตื้นขึ้นมา แต่สาบานได้ตรงนี้ว่าเธอจะไม่มีวันมีน้ำตาให้ใครเห็น เสื้อผ้าของเธอถูกเก็บออกมาตั้งแต่วันที่สังคมชาญได้พาเมียอีกคนของเขาเข้าบ้าน เพื่อมาเยาะเย้ยเธอ คนอย่างสร้อยกัญญาฆ่าได้แต่หยามไม่ได้ เธอเสียใจได้ แต่ต้องรีบกลับมาอยู่กับตัวเองด้วยสติให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นเธอจึงจำเป็นต้องก้าวเดินต่อไปในหนทาง ที่เธอเลือกที่จะเดินตั้งแต่เมื่อครั้งยังไม่มีเขา สามีใจร้าย สามีใจมาร คนมักมาก ผู้หญิงคนนั้นอยากได้เขาเพราะเขาทั้งรวยและหล่อ และถ้าหล่อนแย่งไปได้หล่อนก็จะชนะ ข้อความของหล่อนนี้ เธอไม่ได้คิดไปเอง แต่มันเป็นหลักฐานในแชทไลน์ ที่เพื่อนของเธอได้มาจากไลน์กลุ่ม ของผู้หญิงซึ่งเป็นชู้กับเพื่อนของหล่อน ซึ่งทุกคนในนั้นล้วนเป็นเด็กเสี่ย อยากจะชนะก็ชนะไปเถิด ของแบบนี้เวรกรรมมันมีจริง แย่งเขามาได้ ก็มีคนแย่งตัวเองได้ เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า ตัวเธอเองก็เช่นกัน สังคมชาญสัญญาต่อหน้าแขกเหรื่อในงานแต่งงานเกือบพันคน ว่าเขาจะรักและดูแลเธอให้ดีที่สุด แต่วันนี้เธอรู้แล้วว่าคำสัญญานั้นมันไม่มีวันเป็นจริง โดยเฉพาะตอนที่เขากับผู้หญิงคนนั้นคลอเคลียกันต่อหน้าต่อตาเธอ เจ็บยิ่งกว่าเจ็บ เจ็บจนอยากจะเลิกเจ็บเสียเดี๋ยวนี้ แต่คนอย่างสร้อยกัญญาจะไม่ยอมให้ตัวเองเสียใจนานนักหรอก เธอจึงเลือกที่จะไปและดำเนินชีวิตต่อ โดยการก้าวออกไปจากบ้านของเขา แม้ว่าแม่ของเขาจะร้องห่มร้องไห้และขอโทษเธอแทนลูกชายของตนเอง แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ใช่ความผิดของครอบครัวของเขา เพราะเขาเลือกที่จะทำเช่นนั้นเอง สร้อยกัญญากลับมาที่คอนโดมิเนียมของเธอ เธอนั่งคิดทบทวนเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมด และบอกกับตนเองว่า เธอทำถูกแล้ว เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา และทำในสิ่งที่เธอควรทำคือติดต่อทนายความ เขาเป็นรุ่นพี่ที่หวังดีต่อเธอเสมอ เขาตกลงใจที่จะทำคดีให้เธอเพราะมันง่าย หลักฐานก็พร้อม ได้เงินมากมายเพราะอดีตสามีของสร้อยกัญญานั้นรวยมาก ทำมาทำกลับไม่โกง ฉันไม่อยากได้หรอกเงินสินสอด แต่ฉันอยากได้เวลาที่ฉันเสียไปตอนที่มีคุณเป็นคู่ชีวิต เพราะฉะนั้นเธอจะไม่เสียเวลาไกล่เกลี่ยใดๆทั้งสิ้น ไม่เสียเวลาไปขึ้นศาลใดๆทั้งนั้น ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของวุฒิชัย ทนายความซึ่งเป็นรุ่นพี่ของเธอเท่านั้น สร้อยกัญญาไปอยู่ที่บ้านพักตากอากาศที่เธอได้ซื้อเอาไว้ริมทะเล เมื่อก่อนที่ก่อนที่เธอจะได้คบกับสังคมชาญ เธอนอนอ่านหนังสือนิยาย เทรดหุ้นไปตามประสา โดยไม่ไปทำงาน ปล่อยให้ร่างกายของเธอได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ วุฒิชัยได้โทรศัพท์มาแจ้งความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีความ ว่าทางผู้หญิงคนนั้นขอต่อรอง เพราะยังไงหล่อนก็มีความผิดอยู่เต็มประตู หลักฐานก็มีครบถ้วน คำตอบของสร้อยกัญญาคือ เงินห้าสิบล้านไม่ขาดไม่เกิน ไม่มีคำว่าประนีประนอม วุฒิชัยยิ้มรับเพราะรู้อยู่แล้วว่าคนอย่างสร้อยกัญญานั้นคือคนจริง แต่เรื่องแย่ๆทั้งหมดยังไม่เท่ากับเรื่องที่เธอกำลังจะต้องเผชิญ เพราะประจำเดือนของเธอกลับมาไม่ตรงเวลา มันไม่มาหนึ่งเดือนแล้ว และตอนนี้มันก็ล่วงเลยมาเกือบจะเข้าเดือนที่สอง เธอเครียด เข้าใจได้ว่าเป็นเช่นนั้น บวกกับปกติประจำเดือนของเธอ ไม่ค่อยมาตรงเวลาทุกเดือนหรอก แต่ไอ้อาการเวียนหัวคลื่นไส้ตอนเช้าเนี่ยมันอะไรกันแน่ และด้วยเหตุผลนี้ เธอจึงตัดสินใจจะซื้อที่ตรวจการตั้งครรภ์มาตรวจเอง เมื่อผลออกมาทำเข่าเธอแทบทรุด เพราะแถบแสดงผลมันกลับแจ้งเตือนว่าตอนนี้เธอกำลังตั้งท้อง สร้อยกัญญาจึงจำเป็นต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลให้รู้อย่างแน่ชัด ก่อนที่เธอจะแน่ใจจากผลตรวจที่คุณหมอแจ้ง ว่าตอนนี้เธอท้องได้แปดสัปดาห์แล้ว แต่อาการแพ้ท้องของเธอน้อยมาก แทบไม่ออกอาการอะไรเลย แล้วสร้อยกัญญาควรจะดีใจหรือไม่ แต่อย่างน้อยเธอก็ตัดสินใจแล้วว่า ยังไงเธอก็จะเก็บลูกเอาไว้เอง เพราะเด็กไม่ได้มีความผิดอะไร ตลอดเวลาที่ผ่านมา หลังจากเกิดเรื่องขึ้น มันทำให้สร้อยกัญญาหันกลับไปพึ่งทางธรรม เพราะฉะนั้นเธอกลัวเวรกลัวกรรมมาก เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เธอจะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็แล้วกัน สร้อยกัญญาตัดสินใจจะเก็บเรื่องที่เธอท้องเอาไว้เป็นความลับไม่ยอมบอกใคร แม้แต่กับครอบครัวของเธอเอง ตลอดเวลาที่ผ่านมา ทุกคนรู้เรื่องที่เธอหย่า ฟ้องหย่าแล้ว บวกกับรู้ว่าตอนนี้สร้อยกัญญาอาจมีเวลาทำใจ คนที่รู้ดีที่สุดก็คือมารดาของเธอเอง กัญญารู้ดีว่าสร้อยกัญญาเป็นคนเข้มแข็ง เมื่อเธอทำใจได้แล้วเธอก็จะกลับมายืนขึ้นได้ใหม่ สิ่งที่คุณเป็นแม่ทำได้ก็รอ เธอรอและคอยสืบข่าวคราวของลูก สร้อยกัญญาชนะคดีในที่สุด ได้ข่าวมาว่า ตัวของสังคมชาญเองนั่นแหละที่เป็นคนจ่ายเงินให้กับเมียน้อย เมื่อให้เรื่องทุกอย่างมันจบลงโดยเร็ว เขารักเมียคนนี้มากจริงๆ ถึงขั้นพาเขามาอยู่ในบ้าน แม้ว่าแม่ของเขาจะไม่ชอบใจสะใภ้เด็กเอ็นคนนี้ ถึงขั้นให้คนไปสืบว่า เมลอนได้ทำของใส่ลูกชายหรือไม่ ต่อมาไม่นานสร้อยกัญญาก็ได้โทรศัพท์ติดต่อกลับไปหามารดาของเธอ เธอขอให้มารดา มาหาเธอที่บ้านพักร้อน เธออยู่กับสาวใช้แค่สองคน สิ่งแรก ที่กัญญาตกใจก็คือ ตอนนี้ลูกสาวสุดที่รัก ใส่ชุดคลุมท้อง ท้องของเธอโตพอประมาณ ลูกแม่ รอยยิ้ม มันเป็นรอยยิ้มที่มีความสุข ใช่ค่ะแม่ ตอนนี้สร้อยท้อง สร้อยรู้ตอนที่หย่าไปแล้วนะคะแม่ กัญญารู้สึกทุกข์ใจเหลือเกิน จะว่าดีใจที่จะได้หลานก็ดีใจอยู่หรอก แต่ก็เสียใจด้วยที่เด็ก เกิดมาในช่วงเวลาที่แย่ที่สุดแบบนี้ แต่สร้อยกัญญากลับมีความสุขมาก ดีกว่าตอนที่มีปัญหา กับสังคมชาญซะอีก เธอเป็นผู้หญิงค่ะแม่ เธอรีบบอกมารดา และกัญญาก็วางมือสั่นๆของตนลงบนท้องของลูกสาว มีแรงขยับเบาๆบนท้อง ทำให้กัญญาน้ำตาซึมด้วยความรู้สึกอันหลากหลาย เธอวางมือลงบนมือของมารดา สร้อยรักแม่นะคะ ท่านรีบดึงเธอเข้ามากอดทันที บ่ายวันนั้นสร้อยกัญญาได้นำพวงมาลัยพวงงามมากราบขอขมามารดา เพราะเธอเองที่ตัดสินใจผิด เลือกคบคนผิดเข้ามาในชีวิต และมันทำให้ทุกคนต้องอับอายและเสียใจไปกับเธอด้วย กัญญายกมือลูบศีรษะของลูกสาวเตะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ลูกจ๋า ลูกของแม่ ใครก็รู้ว่าลูกของแม่ไม่ผิด ผู้หญิงคนนั้นต่อให้มันยั่ว ขนาดเอานมมาแปะหน้า ผู้ชายมันก็รักเดียวใจเดียว มันไม่ไปกับเขาหรอกลูก เธอจึงพยักหน้ารับ เพราะสิ่งที่เธอเห็นมากับตา และอดทนจนถึงขนาดเก็บข้าวของออกมาขนาดนี้มันไม่ธรรมดาแล้ว คนในครอบครัวของเธอรู้เรื่องแล้วที่เธอท้องแตกไม่มีใครปริปาก สร้อยกัญญาเลือกที่จะไปทำธุรกิจที่อเมริกา เพราะเธอเรียนที่นั่น มีเพื่อนสนิทที่ทำร้านอาหาร เธอจึงบุกเบิกทำร้านอาหารไทย ร้านขายของชำและร้านนวด มีหุ้นส่วนเป็นเพื่อนๆของเธอหลายคน สร้อยกัญญาคลอดที่อเมริกา ครอบครัวของเธอพากันมาเยี่ยมและมาอุ้มหลาน พร้อมกับเอาข่าวจากทางบ้านของอดีตสามีมาฝากเธอด้วย ตอนนี้ผู้หญิงที่ชื่อเมลอนคนนั้นเริ่มเข้ามาทำหน้าที่เป็นใหญ่ในบ้านไม่เห็นหัวแม่สามี ส่วนแม่ของสังคมชาญก็เริ่มป่วยออดๆแอดๆอย่างไม่มีสาเหตุ บรรดาพี่น้องของสังคมชาญก็เริ่มไม่ลงรอยกัน เพราะไม่มีใครต้อนรับเมลอน ทุกคนรู้ว่าผู้หญิงคนนี้มักหายตัวไปบ่อยๆ เพื่อไปที่สำนักทรงแห่งหนึ่ง ถึงกับตามไปเก็บภาพเพื่อถ่ายเป็นหลักฐาน แต่สังคมชาญกลับเชื่อแต่เมลอน และกล่าวหาว่าพี่น้องของเขาใส่ความเมียของเขาซะอย่างนั้น ต่อมาอีกครึ่งปี สร้อยกัญญาก็ได้ข่าวว่าบ้านหลังใหญ่ของสังคมชาญไม่มีใครอยู่ได้สักคนเพราะถูกผีหลอก ส่วนแม่ของเขาพี่ๆน้องๆก็ต้องรีบพากันออกมาอยู่ข้างนอก น่าแปลกเหลือเกิน พอย้ายออกมาอยู่กันเองข้างนอก สภาพจิตใจและสภาพร่างกายของทุกคนกลับดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ในบ้านหลังนั้นเงียบเชียบราวกับเป็นบ้านผีสิง สร้อยกัญญาฟังเรื่องราวด้วยอาการปลง ดีแล้วที่เธอเลือกที่จะเดินออกมา เธอหันกลับมายิ้มให้กับลูกสาวร่างจ้ำม่ำ ตอนนี้กำลังน้ำตาคลอ เพราะหกล้มเข่ากระแทกพื้น หม่ามี้ หนูเจ็บ <laughs> เจ็บมากไหมจ๊ะ เคสตัวน้อยพยักหน้าหงึกหงึก น้ำตาเม็ดโตร่วงเปราะ คราวหลังก็ต้องเดินให้ระวังนะลูก พื้นมันอยู่เฉยๆของมัน มันไม่ได้ผิดเลย แล้วใครกันนะที่ผิด เด็กน้อยพยายามหาคำตอบ หนูเอง เคทเป็นเด็กฉลาด และเธอก็เลี้ยงลูกอย่างมีเหตุและผล เก่งมากจ้ะ มามะ เดี๋ยวมามีทำแผลให้นะ เด็กน้อยหลับตาปี เพราะรู้แน่ๆว่ามันจะต้องเจ็บและแสบ แต่จะทำอย่างไรได้ หลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งปี ลูกของเธอก็เริ่มโตและพูดเก่งขึ้นเรื่อยๆ และด้วยความพูดเก่งนี้เองทำให้ลูกสาวของเธอได้ชักนำให้ชายคนหนึ่งได้มาพบกับเธอด้วย เขาเป็นนักธุรกิจชาวสิงคโปร์ แต่อายุน้อยกว่าสร้อยกัญญาหนึ่งปี เขารักเด็กและหลงรักเคสตั้งแต่แรกเห็น เด็กน้อยเห็นซองอะไรบางอย่างที่พื้นในตอนนั้น และในเวลานั้น เธอและเคสอยู่ที่ร้านอาหาร หม่ามี้ ซองค่ะ มันตกอยู่ตรงนี้ สร้อยกัญญาเปิดกล้องวงจรปิดจนเห็นเจ้าของ เจ้าของซองนี้เป็นชาวเอเชียจึงเปิดดูเอกสาร พบทั้งชื่อและเบอร์โทรศัพท์ ทำให้แจ็คกี้ที่กำลังตกใจ เพราะได้ทำเอกสารหล่นหาย เขารีบมารับเอกสารทันทีที่ได้รับโทรศัพท์ เขาตกตะลึงตอนที่เห็นเธอในครั้งแรก แต่พอคิดได้ก็รีบเอ่ยขอบคุณสร้อยกัญญาทันที แต่เธอกลับเรียกให้ลูกสาวออกมายืนต่อหน้าเขา เธอต่างหากล่ะคะที่เป็นคนเก็บเอกสารของคุณได้ คุณควรขอบคุณเธอต่างหาก แจ็คกี้ดวงตาเป็นประกาย โอ้ สาวน้อย น่ารักที่สุด ยังไงผมก็ต้องขอบคุณคุณทั้งคู่นั่นแหละ เพราะคุณเลี้ยงลูกมาดี เคสถึงได้ทำดีตามที่คุณสอน และนั่นเองที่ทำให้แจ็คกี้แวะเวียนมาเพื่อใช้บริการที่ร้านของเธอบ่อยๆ เขาชอบผัดกะเพราเนื้อไข่ดาว ที่สำคัญเขาชอบเจ้าของร้านกับลูกสาวของเจ้าของร้านมากๆ ขายขนมจีบให้คนใจแข็งอยู่นาน เธอจึงค่อยๆเปิดใจ เริ่มคบหากับเขา เวลานั้นเองที่เธอได้ข่าวจากเพื่อน ว่าตอนนี้สังคมชาญกำลังป่วยหนัก จนบรรดาพี่น้องต้องรีบหามเขาเข้าโรงพยาบาล สาเหตุของอาการป่วยนั้นก็คือ พบสารเคมีในเลือดของเขา ซึ่งเป็นสารเคมีตัวเดียวกับที่อยู่ในกระแสเลือดของมารดาของเขาด้วย ครอบครัวนั้นจึงแจ้งความกับตำรวจ มีการหาสารเคมีตัวนั้นพบว่ามันอยู่ในเครื่องชงกาแฟของบ้าน และอยู่ในกระปุกชาที่คนในบ้านชอบดื่มเป็นประจำ สังคมชาญรอดมาได้ เพราะต้องพาเขาไปรดน้ำมนต์อยู่ในวัด เขาเกือบจะพูดไม่ได้ พระเกจิชื่อดังบอกว่านับว่าเขายังมีบุญ ไม่อย่างนั้นมันคงเอาตาย มันไม่เคยรักโยมหรอก มันอยากได้แค่สมบัติของโยม ตอนนี้ตำรวจจับตัวเมลอนได้แล้ว หล่อนหนีหัวซุกหัวซุนเพราะพบสารเคมีอยู่ในห้องเก็บไวน์ บนกล่องนั้นมีแต่ลายนิ้วมือของเมลอนทั้งนั้น หลักฐานมัดตัวจนดิ้นไม่หลุด สร้อยกัญญายิ้มอ่อน นี่ล่ะนะ เหนือฟ้ายังมีฟ้า บอกแล้วว่าเวรกรรมน่ะมันมีอยู่จริง อยากได้ของของเขา แต่ได้มาด้วยการสร้างเวรกรรม มันจะไม่มีความสุขตรงไหนกันล่ะ สร้อยกัญญาปล่อยวาง เพราะตอนนี้ต่อหน้าเธอ แจ็คกี้กำลังดูแลลูกสาวของเธอเป็นอย่างดี ทั้งที่มืออีกข้างของเขายังจับมือของเธออยู่เลย แม้ว่าแจ็คกี้จะไม่ได้รวยล้นฟ้า และไม่ได้หล่อเท่ากับสังคมชาญ แต่เขาก็แมนและเป็นสุภาพบุรุษมากกว่า เขาไม่รังเกียจแม่ม่ายอย่างเธอเลย กลับกันเขากลับรักและเอาใจใส่ดูแลลูกสาวของเธอเป็นอย่างดี สร้อยกัญญาคบหากับแจ็คกี้มาเกือบสองปี จึงตัดสินใจบอกครอบครัวว่า เธอตัดสินใจว่าจะแต่งงานกับแจ็คกี้ มันอาจไม่ใช่งานแต่งงานที่อลังการและสวยหรูที่สุด เท่ากับงานแต่งงานครั้งแรกในชีวิตของเธอ แต่เธอกลับคิดว่ามันมีความสุขที่ใจมากกว่า และเธอเองก็ได้เลือกแล้วว่าเขาคือคู่ชีวิตของเธอ สร้อยกัญญาอยู่กินกับแจ็คกี้มาตลอด สิบห้า ปี มีลูกชายกับเขาหนึ่งคน เหนื่อยแต่มีความสุข แต่เวลานั้นเองในขณะที่เธอออกมาเดิน เพื่อเล่นรับลมในช่วงฤดูใบไม้ร่วง เธอก็ได้พบกับสังคมชาญ เขาดูแก่ลงตามวัย แต่ยังเห็นแววความหล่อและดูดี เธอรู้ว่าเขาจงใจสืบข่าวของเธอ และจงใจมาหา แต่เธอกลับไม่พูดกับเขาแม้เพียงสักคำ เธอจับมือกับสามีชวนกันเดินกลับบ้าน และมองเขาเหมือนอากาศธาตุ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ย่อมสนอง แต่สิ่งที่เธอไม่เคยรู้เลยนั่นก็คือ เคทกลับรู้อยู่ตลอดเวลาว่าพ่อของเธอคือใคร เคทหนีแม่ไปหาพ่อของแกตอนที่เคทอายุได้ สิบแปดเกือบสิบเก้าปี สังคมชาญไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าตนเองมีลูกสาวกับเขาด้วย เคทเองก็เอาแต่จ้องมองดูพ่อไม่ยอมแสดงตัว สังคมชาญก็ได้แต่คิดว่าเด็กสาวคนนี้อาจเป็นใครสักคนที่อยากมาสัมภาษณ์เขา แต่ไม่รู้ว่าทำไมแววตาและใบหน้าของสาวน้อยคนนี้ถึงได้ดูคุ้นเคยนัก เขาอยู่ในร้านอาหารกำลังนั่งทานอาหารอยู่กับลูกค้า จึงเรียกให้พนักงานเสิร์ฟ เดินไปถามเด็กสาวคนนั้นว่าต้องการจะพบเขาหรือไม่ เพราะเธอเอาแต่จ้องเขา หนุ่มพนักงานเสิร์ฟยิ้มแย่ๆกลับมาเพราะไม่เก่งเรื่องภาษา ตัวของเคท แม้ว่าแม่จะพูดภาษาไทย เธอก็ฟังเข้าใจแต่พูดไม่เก่ง สังคมชาญจึงจำเป็นต้องออกไปคุยกับเธอเอง หนูมีอะไรกับลุงหรือเปล่าจ๊ะ เธอจ้องเขาด้วยดวงตาที่ถอดแบบมาจากมารดา มีคนบอกว่าคุณคือป้าป๋าของหนู หนูก็แค่ตามมาดูคุณค่ะ สังคมชาญตกใจมาก เขามองเธออย่างไม่อยากจะเชื่อ หนูอายุเท่าไหร่ สิบเก้าปีค่ะ พระเจ้า คราวนี้เขารู้แล้วว่าแววตาที่ดูคุ้นเคยนั้นเหมือนใคร สร้อยกัญญาเขาเอ่ยชื่ออดีตภรรยาเบาๆ ใช่แล้ว เธอคือมามีของหนู เขาแทบทรุด ทำไมเธอถึงไม่ยอมบอกล่ะว่าเธอท้อง เขาจ้องมองเด็กผู้หญิงที่มีความละม้ายคล้ายเขาอยู่บ้าง หนูชื่ออะไร เคทค่ะ เคท หนูอยากไปพบคุณย่าไหม เคททำท่าไม่ไว้ใจเขาแต่ทีแรก แต่แล้วเธอก็เลือกที่จะพยักหน้า เพราะเธอก็เหมือนมารดาของเธอ เด็ดเดี่ยว เอาจริง แล้วเคทก็ได้รู้จักโลกใบใหม่ของตัวเอง สร้อยกัญญาพยายามหาตัวลูกสาวเท่าไหร่ พอติดต่อได้และรู้ว่าลูกอยู่ที่ไหนก็ยิ่งเป็นห่วง แต่เคทกลับวิดีโอคอลกลับมาหามารดา ถ่ายภาพให้เห็นทั้งคุณย่าและคุณพ่อ รวมถึงครอบครัวนั้นทั้งบ้านทั้งครอบครัว สร้อยกัญญาจึงไม่ห่วงเพราะทุกคนต้อนรับขับสู้ลูกสาวของเธอเป็นอย่างดี คราวนี้เธอโล่งอก แจ็คกี้กอดปลอบภรรยา เธอฉลาดเหมือนคุณนั่นแหละที่รัก และแล้วเรื่องราวของทุกคนก็จบลงได้ด้วยดี มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ต้องชดใช้ในสิ่งที่ตนเองทำ ข่าวล่ามาแรง เพราะดูเหมือนว่าเมลอนจะถูกพาตัวไปอยู่ที่แผนกจิตเวชของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เพราะเอาแต่ตะโกนว่าถูกผีหลอก นั่นแหละนะ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นก็ย่อมคืนสนอง ส่วนตัวเธอเองนั้น ขออยู่กับอนาคต ที่จะมีทั้งความรักและความสุขไปตลอดชีวิต จบแล้วนะคะ เรื่องอะไรล่ะ เมียชังพลั้งท้องของสามีใจมารนะคะ ขออภัยเนาะ ถ้ามันจะสั้น <laughs> ไม่ ไม่มันจะสั้นแล้วมันสั้นเลยแหละ ก็มีเวลาแค่นี้แล้วค่ะ เพราะว่า ตาก็ทำงานทุกวันนะเนาะ พยายาม ทำทุกอย่างให้ได้เงินในเดือนนี้ให้ได้ <laughs> เพราะรายจ่ายมันเยอะค่ะ ก็ กราบ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคนที่ช่วยตาดูผู้สนับสนุนนะคะ เพราะว่า มันก็จะเป็นแรงผลักดันให้ตาได้มีเงินไปเอายาให้พ่อเนาะ ตาก็จะฝากเรื่องเดิมนะคะ เรื่องนี้แหละ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามตาเป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะ เวลาตาลงนิยายจะได้ รู้ได้ทราบกันนะคะ ฝากด้วยก็แล้วกัน รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ